สี่ว่ะเอามาอีกลังหนึ่งปะ
<chuckles>
เออ เอามาอีกลังหนึ่ง
พูดยังไม่ได้ขาดคำเลยอ่ะ
ปอยไปไป
นี่นะคะ
พี่มันไปต่อได้ไม่ได้จริงๆอ่ะหนูขอโทษนะ หนูจะชนอยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวแม่ไปเอาอีกกล่องนึงมันได้แค่สามร้อยเก้าสิบหก
ไงอ่ะ
อันนี้ <chuckles> มัน ล้อหน้ามันหมุนไม่ได้แล้วนะชาเดี๋ยวต้องถอยหลัง
อะไรนะ
<chuckles>
อะไรก็นี่ไง
อันนี้ อันนี้ใน ใน นี่
โอ้ยมันชอบเป็นอย่างนี้
งานของตัวเอง
ข้างหน้าข้างหน้าสิ Pattama
อันนี้นะ แม่ลูกช่วยกัน อ่า ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่
นี่เรามาซื้อของบริจาคเด็กนะคะ ที่ทุกคนร่วมทำบุญมานะ
แผนก food non food
ทั้งหมดนี้
ในเวลานี้ค่ะแบงค์ขอบคุณค่ะ
จะรอดไหม นี่ มีอุบัติการณ์เกิด <chuckles>
มันหนักอ่ะ มันหนัก มันไม่มีใจตัว เดี๋ยว เดี๋ยวมันโดนของเขาเรามังกร
<chuckles>